จ้าเอ๋พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันนะจ้า ไปก็สบายดีอยู่มากินข้าวน้ำข่อยข่อยกับข้าวแล้วมันหันนี่อันตำปลาทูใส่อันบักเขียตำปลาทูใส่บักเขียไหมจ้า มากินข้าวน้ำข่อย นึ่งข้าวไม่ไหมสุกแล้วฮ้อนๆเห็นไหมเห็นไหม สุดยอดเลยข้าวข่อยงามงาม อุ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะข้าวนี่ก็ได้ กินข้าวแล้วแล้วจะเป็น ตรวจสายตา นัดกับหมอประมาณว่านัดกับอันหมอล่ะจ้ะหมอเนาะมันว่าไอ้ที่ตรวจสายตาหมอเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ บ่าย 3:15มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย ข้าวยังจะมาฮ้อนแท้ พุ่นน่ะข้าวงามครับบ่ ข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิตาอัน ตานั่นล่ะจ้ะ ตาปิงแก้วแม่โอ้งามคักบ่มึง งามอีหลีเด้พี่น้อง ไปกินข้าวเหนียวอยู่อัน ร้านอาหารอเมริกาแหมบ่งามจังซี่เด้จ้ะเหนียวอีหลีเหนียวสมชื่อคักอู้ยปั้นบ่ได้เลยจับบ่ได้เลยติดมือต้องเอาส้อมมาจ้ะอีหลีนี่เรื่องจริง ข้าวเหนียวอยู่ร้านอาหารนี่มันเหนียวคักเหนียวแน่ มาพี่น้องสุขุมคนกระซิบทอใหญ่เห็นมั้ย ได้ดิ จ้ะ บักเขียหาหน่วย ปลาทูตัวหนึ่ง แข็งนะ ผักอันนี้ ผักอัน ก็สินึกซื้อออก กินฮอดกัน เดี๋ยวมัน ผักอันนั้นไหมคะผักแพ้วตัวสินึกซื้อออก ผักแพ้ว แซ่บแซ่บ ใบชะพู ใบชะพูอยู่ข้างส้วมขี้ แม่นบ่ บ้านนอกเขาอ่ะ มากินเมี่ยง เมี่ยงอันนั้นไหมจ้ะเมี่ยงอัน ทั้งเหนือเพิ่นเอิ้นเมี่ยงหยังฮู้กับเมี่ยง แซ่บ มันสิมีหอมแดงกุ้งแห้ง แล้วก็ ข่าตะไคร้นะจ๊ะเนาะมาพันใส่กันไหมโอ้แซ่บแหนมเนืองบ่ข้อยบ่ฮู้กัน เรียกว่าแหนมหยังบ่ฮู้ เอาล่ะเมี่ยงไหม แล้วก็ มีหมูยอ มีหมูยอมาพันใส่กันโอ้แซ่บเหมือนกันเนาะเห็นบ่เมี่ยงทางเหนือ ข้อยก็ลืมชื่อละเมี่ยงหยังบ่ฮู้ แต่ว่ายัง มัน วันนี้หมู่เพิ่นเอาใบนี้มากินกับ อันเมี่ยงปลาทูเนาะเมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลาเผาก็แซ่บจ้ะ เห็นบ่กินกับหยังก็แซ่บใบชะพู ว่า คันคนบ่เคยกินก็กินบ่ได้เด้มันออกหืนๆแต่ว่าข่อยกินเมิดผักกินดะเลย มาก้านมันก็ข่อยก็กิน กินบ่ลงพี่น้องมันแพง มันกรอบเลยมันบ่ได้เหนียวเด้มันกรอบ มา มันแพงกินไปหมดเลย กินให้มันสมแพงกินมันสมราคา อยู่บ้านเราบ่ต้องได้ซื้อดอกข้างส้วมขี้หลายคัก แม่นบ่จ้ะ แซ่บพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำข่อย เอิ้นยากแต่พวกเจ้าแหม แซ่บแฮง บ่ กรอบกันเนี่ย กับยำแหนมก็แซ่บ ยำแหนมก็แซ่บ มันหอมเป็นยา ยอดเนาะ ทำไมที่เขาไปกรีดยางอยู่ลำทับกระบี่ไหมจ๊ะ บ่ค่อยได้ไปตลาดเด้มันอยู่ไกลตลาดไงอยู่ในสวนนั่นสวนผมแม่จ๊ะอยู่ในสวนลึก ลึกนั่นปานในถ้ำ กรีดยาง บัดนี้อยู่ข้างห้องน้ำ หลายหลายพี่น้องผักแขวเรือด้วยกันโอ้ปลูกงามคัก หลายคัก บ่ปลูกยากผักแบบนี้ว่าก้านนี่ก็กินได้บ่ ก้านบ่แก่ เนาะ แซ่บ แซ่บครับ แฟนคลับว่า ซุปบักเขียเนี่ยมันต้องมีปิ้งกบปิ้งเขียดต้องมีปิ้ง แหย่ปิ้งปอมปิ้งไก่เนาะมันจังแซ่บว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเอาคู่กัน ข้อยกินง่าย ข้อยกินง่ายพี่น้อง กินบ่ยากดอก มีหยังข้อยก็กิน มามีแต่ซุปบักเขียข้อยก็กินได้กับผักมา ข้อยบ่ค่อยมักกินซี้นปานใด ข้อยมักกินซี้นติดกระดูก นี่หมูสามชั้นมันสิกระดูกอ่อนใช่ไหมจ๊ะแซ่บ คันซี้นล้วนๆก็บ่แซ่บบ่มัก ตอนแรกมื้อนี้ว่าสิตำมันตำบักหุ่งกินอีกแล้ว ไม่ตำบักหุ่งจะตีนไก่ ค้นหาตู้เย็นแน่เปิดค้นหาตีนไก่ในตู้เย็น นึกว่ามันสิเหลือ บ่มีพี่น้อง ไปช้อปปิ้งก็บ่ได้ซื้อมาไงนึกว่ามันสิเหลือบ่มีพี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินบ่ได้ตำบักหุ่งตีนไก่จ้อย ก็เลยเฮ็ดอันนี้เลยจ้า งัดเข้าไป แซ่บ ผักแพรวผักแพรว แซ่บมาก แซ่บแซ่บแซ่บ ขอจะปั่นกันนะ มันแซ่บ คุยปั่นลาบงัวโลดขึ้นไป ฮ้อนฮ้อนฮ้อน พุ่นน่ะข้าวงามค่ะ งามดีโลดเลย ว่าจะได้ยังกิน พายมาโฮมกัน พวกแกไปเฮ็ดคือก่อนเด้อป่นปลาทูอะ ป่นปลาทูกับบักเขียใส่กันโอ้แซ่บค่ะ ผักกระกอบ เปรี้ยวเลย ไม่จนถึงข้าง ฝนตกมั้ย แดดเริ่มออกซะแล้ว เมื่อคืนก็ตกเมื่อคืนนึงเมื่อคืนฝนตก เสียงนกวะธรรมชาติปะ สุดยอดเลยเนาะ แตง คุยเอา แซ่บ เขาที่ว่ายังพง ก็ลืม มันกี่ลืมไหมพี่น้อง กินก่อนกินก่อน แฟนคลับทางนั้น หนาวแล้วบ่ย่า แบบว่า ไม่ถึงกับหนาวหรอกแต่อากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆมันเป็น ช่วง ใบไม้เปลี่ยนสีไหมจ๊ะ ไม่สีฤดู มันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี มันยังฝนตก มันสิหนาวแน่ถ้าฝนมาตกแล้วมันสิร้อนแน่สิไหมจ๊ะ หน้าหนาวก็เดือน หน้าเข้าหน้าหนาวแล้ว เดือนหน้าเข้าหน้าหนาวแล้ว พฤษภามิถุนา พฤษภามิถุนา เข้าหน้าหนาว แต่ว่ากับบ่หนาวอีหลีอีหลอหรอกเพิ่นหนาวอีหลีเดือนมิถุนาสิงหาเพิ่นหนาวคักหน้าหนาวอีหลี หน้าหนาวอีหลีอ่ะมิถุนาสิงหา มิถุนากรกฎาสิงหาหนาวคักเป็นหยังหนาวอีหลีหรอ ฝนตกซุมื้อหนาวก็หนาวช่วงเดือนนั้น หน้าหนาวมันสิยาวกว่าหน้าร้อน หน้าร้อนคราวเดียว ก็คันร้อนร้อนคัก คันร้อนร้อนคัก หนาวก็หนาวคักไม่วน ค่ะ อยู่แล้วให้ขอเดียว อยู่ในเห็ดเนาะ ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ย กินถึงจมขึ้นมา เริ่มแล้วน้ำมูกเริ่มไหลแล้ว พ่อใหญ่เบิ่งมวยพวกเจ้าเบิ่งมวยน้ำพ่อใหญ่เหมือนคนตีกันสุดยอดเลย พ่อใหญ่บ้าทีวี ได้อาบน้ำอยู่พ่อใหญ่ เช้าตื่นมาไปกินยุ่งยากไงยุ่งยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น แล้วเพิ่นสิอาบน้ำพาข่อยไป ตรวจสายตา บ่อยากเข้ากล้อง นี่มั้ง ข่อยบ่รอข่อยบ่อยากเข้ากล้องเขาซั่น น้ำบ่ทันได้อาบ อย่าบอกข่อยเซ่ฮัลโหลแฟนคลับเด้อซั่น เดี๋ยวจะเธอซั่นเนาะ บ่ แซ่บ กินหญ้า กินหญ้าเป็นงัวเป็นควายเนาะเราว่า สมัยก่อนเป็นควายบ่ สงสัยเนาะกลับมาปะ สมัยก่อนถ้าเป็นควาย เลยกินหญ้าเนาะหญ้านี่หญ้าคักเลย เนี่ย พ่อใหญ่เอิ้นหญ้าใบบัวบกอ่ะ มันคือหญ้า นี่ว่า grass ว่าซั่น grass บ่ grass ก็คือหญ้าจ้ะ นะ ออกเสียงถึกๆผิดๆแล้วก็คือสาววึงบ่ซนสาววึงเมืองขอนแก่น ว่าผิดว่าถูกก็จะปั่นกันนะปั่นสุดท้ายอะ ว่าปั่นยาดอกปั่นน้อยๆอะมันฮ้อน ปั่นซ้ำนี่ก็พอ ปั่นที่สาม ไปเดี๋ยวมายาย จะกินข้าวหลายเดี๋ยวคือบ่อ้วนข้าวเหนียวที่กินข้าวเหนียวมันอ้วนได้ยายกัน จักกินกระตือข่อยมันหลายมั้งเนาะพวกแกว่าปะ กินกระตือข่อยมันหลายมันอยากกันกินฟุนฟันฟุนฟันอยู่ แซ่บ ก้าง ก้างเงาค่ะก้างปลาทู แซ่บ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  แซ่บเข้าไปทั้งสวง อันถามว่ายายแขวดีแถว แขวดีจ้าแขวดี ไปตรวจฟันประจำ ไปตรวจฟันประจำ เมื่อแขวดี มันโมกเริ่มไหลแล้ว สืบกระคักซะดอก อันครับถามว่าย้ายผักปลูกเองบอก ผักปลูกเองซื้อจะซื้อ ผักบ่ได้ปลูกเองจักอย่าง ปลูกแต่บักพริกกับบักนาว กับบักกระทกโลก กับ ต้น ต้นนั่นไหมจ้ะ ต้นอย่างน้อยบาทเนี่ย ต้นใบบักกูด เท่านี้แหละจ้ะ ผักกินสิบ่ได้ปลูกเลย พ่อใหญ่บ่ให้ปลูก พ่อใหญ่เราซื้อกินเอา ซื้อกินเอาเขาไม่ปลูกเสียเวลาเมียซื้อสำคัญยังไง เนาะบอกง่ายค่ะ บ่ให้ปลูกก็เลยบ่ปลูก ซื้อมันก็บ่แพงไหนหรอก มันก็พอกินอยู่ แต่ว่า ตีเป็นเงินออสเตรเลียผักก็บ่แพงหรอกจ้ะแต่ว่าตีเป็นเงินไทยนี่ แพง2 เท่า เห็นบ่ เพราะว่าค่าเงินบาทบ่คือกันเนาะ ค่าเงินบ่คือกัน ก็เลยแพง คือจังเขาอ่ะสมมติว่าจังเขามีเงินอยู่1,000 1,000ออสเตรเลียนี่ หน่อยๆเองเด้จ้ะ แต่ว่า